มองใครต่อใครจับมือเดินเคียงคู่สองคน แต่ฉันต้องเดินอยู่บนถนนทนเหงาใจ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเฝ้ารอคอย ฉันก็เข้าใจในคำว่ารักที่เรามี และเธอก็ดีที่พูดคำนี้ให้ บ่อยๆ สัญญาจะมาหา แต่เธอก็คงไม่รู้ ใช่ไหม วัน แต่ละวันฉันรอเธอด้วยน้ำตา เดือน อีกกี่เดือนจะมา พบหน้า ปี กี่ปีแล้วที่ยังเป็นแค่สัญญา ว่ารักกัน เรามีประโยชน์อะไร แค่พูดว่าเธอยังรัก ไม่ทำให้หายเหงา ใจ เพราะฉันต้องการมีเธอข้างกาย อยู่ด้วยกันเท่านั้น มาหากันหน่อยได้ไหม หรือต้องให้รอจนขาดใจสักวัน แค่คำว่ารัก ของเธอ ไม่ช่วยบรรเทาความเหงาในใจ ฉัน เลย นี่หรือนี่หรือที่เรียกว่ารักที่ให้มา ไม่เคยสบตาไม่เคยมาหาสักนาที จะทิ้งกันอย่างนี้ ก็แค่บอกลากันไป แค่นั้น วัน แต่ละวันฉันรอเธอด้วยน้ำตา เดือน อีกกี่เดือนจะมา พบหน้า ปี กี่ปีแล้วที่ยังเป็นแค่สัญญา ว่ารักกัน แล้วมีประโยชน์อะไร แค่พูดว่าเธอยังรัก ไม่ทำให้หายเหงาใจ เพราะฉันต้องการมีเธอข้างกาย อยู่ด้วยกันเท่านั้น มาหากันหน่อยได้ไหม หรือต้องให้รอจนขาดใจสักวัน แค่คำว่ารักของเธอ ไม่ช่วยบรรเทาความเหงาในใจฉันเลย มาหากันหน่อยได้ไหม หรือต้องให้รอจนขาดใจสักวัน แค่คำว่ารักของเธอ ไม่ช่วยบรรเทาความเหงาในใจฉันเลย แค่พูดว่ารักไม่ทำให้หายเหงาเลย